สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาแนะนำเมนูยำกระท้อนใส่น้ำปลาร้าค่ะ เริ่มแรกเราสับกระท้อนก่อน กระท้อนปอกปอกไว้นานสีมันจะเป็นแบบเนี้ย ถ้าไม่ได้แช่อะไรก็สีจะเปลี่ยน แต่ก็ไม่เป็นไรทำกินเอง เรามาเริ่มเตรียมน้ำยำกันเลยค่ะ น้ำตาลทราย กระท้อนสองลูก แค่นี้พอ น้ำปลา น้ำปลาก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะก่อน น้ำปลาร้า น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าเลือกใช้ของน้ำปลาร้าของพี่ไม้ เพราะว่าอร่อย ใส่กุ้งแห้งค่ะ แล้วพริกป่น ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ คนให้เข้ากันให้น้ำตาลละลายนิดนึงจะออกน้ำเพิ่ม ใส่ข้าวคั่วนิดนึง ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ หวาน เติมน้ำปลาอีกนิดนึง หลังจากนั้นเราก็เอากระท้อนที่เตรียมไว้ใส่ลงไป สองลูกก็จะเยอะอยู่ ไม่ต้องใส่หมดก็ได้ ประมาณนี้พอ แล้วก็ใส่หอมแดง
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ยำกระท้อนน้ำปลาร้านัวๆ โรยด้วยกุ้งแห้ง นี่ค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ลองทำกินกันดูนะคะเพื่อนๆ อร่อยชัวร์ค่ะ รสชาติกำลังดีเลยค่ะ มีเค็ม มีเปรี้ยว แล้วออกหวาน มีกลิ่นน้ำปลาร้า ทำกินง่ายๆสไตล์บ้านเราค่ะ